เนี่ยเตรียมรับมวลน้ำจากพายุหนองฟ้าด้วยนะคะเพราะว่าสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทเนี่ยล่าสุดนะคะพบว่าน้ำเหนือที่ไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วนะกรมชลประทานค่ะรายงานบอกว่าสถานี
ค่ะ
C2 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์น้ำไหลผ่าน 1,628 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำเนี่ย 21.82 เมตรเลยนะต่ำกว่าตลิ่ง 3.88 เมตรแต่ว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
สถานี C3 เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะน้ำไหลผ่าน 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำเหนือเขื่อน 15.09 เมตรระดับน้ำท้ายเขื่อน 12.38 เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 3.96 เมตรแต่ว่าจุดนี้แนวโน้มทรงตัวนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาด้วยการรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งเนี่ยตามศักยภาพของคลองเลยนะ
อืม
เพื่อลดผลกระทบนะคะ
ค่ะ
ท้ายน้ำให้ได้มากที่สุดโดยพื้นที่นอกคันกั้นน้ำบริเวณที่ได้รับผลกระทบก็คือคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่พระนครศรีอยุธยานะคะที่อยู่ติดกับแม่น้ำน้อยซึ่งกรมชลประทานค่ะก็จะทยอยปรับการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นตั้งแต่ 10 โมงนะจากอัตรา 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 1,350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีภายในบ่ายโมงวันนี้นะคะ 1 กันยายน 68 แล้วก็ คงอัตราดังกล่าวต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำทางตอนบนก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ค่ะ อืม